อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะดุฟะกัดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีกับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย นะมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆเพื่อต้องการที่เราจะนำไปปฏิบัติทำไม แต่การที่เรียนรู้โดยที่ไม่ปฏิบัตินั่นคือไม่ได้นะครับนะไม่ได้เรียนนะนะได้เรียนแล้วก็เรียนและไม่ทำนะ ก็สมมติก็เหมือนกับการอะไรแหละเราไปเรียนช่างปะนี้ เราไม่ไม่ไม่มาทำเราไม่แต่งเราไม่เรียนตกลงว่าได้ตั้งไหมล่ะไม่ได้อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะนอกจากนั้นคืออย่าเป็นคนแต่ได้บาปกันแล้วด้วย นั่น ทีนี้วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องใน pengajaran yang empat puluh sembilan นะบทเรียน นะสี่สิบเก้านะแค่ถึงห้าสิบเลยพี่น้อง Berkata Allah Ta'ala ke Allah Subhanahu wa Ta'ala ได้ทรงกล่าวว่า Ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka. Yakni he segala manusia, oh banda manusia ทั้งหลาย Apa yang memperdaya akan dikau arailah นะที่ทำให้โลกลวงกับสู้เจ้านั้นนะโลกเลยนะperdaya นั้นคือทำให้สู้เจ้านั้นเอ๊ะปัดปือสักที Dengan Tuhanmu yang mulia ก็มาถึงกับ Tuhan ของสู้เจ้า นะที่มีเกียรตินั้นปันปรือมาวรกะนะ ตรงนั้น Yang mulia yang menjadikan dikau kemudian Tuhan เป็นผู้ที่สร้างให้กับสู้เจ้า เออเรากินแล้วที่นะพอสู้บันปรือละปนั้นนะนะบันปรือ Dan lagi firman-Nya lagi Allah Ta'ala ได้ทรงกล่าวอีกว่า Wala yaghurrannakumul hayatud dunya. Yakni maka jangan perdaya akan kamu oleh hidup dunia. สู้เจ้าทั้งหลายนั้นอย่าให้ดุนยานี้มาแต่โลกแต่ล้นสู้เจ้าแล้วแต่ นะดุนยาไปเห็นตั้งบางมาอัลลอฮ์ลุ่งเลยกัน นะปนูปนี้ นะอันนั้นคือแสดงว่าเราเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นโอ้ยมันมากมายด้วยกันอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรียกมันพัดได้โยกัน นะคือมาตั้งแต่โลกแต่ล้นเราอยู่ปานนั้นเลยจริงไหมวันทั้งวันปีทั้งปีอยู่ปานนั้นเลย นะไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งบอกอยู่ๆอะไรอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นะแต่จริงเราเป็นทิฏฐิของอัลลอฮ์ และเราทุกคนจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ตะอาลานั่นแหละพอถึงตรงนั้นแล้วใครมั่งและยินดีผลตรงนั้นไม่มีใครสักคน กุลลูมันอะลัยฮาฟานทุกๆชีวิตจะต้องผ่านทั้งเพเลย นะตรงนั้น เฮอนุอาดัมโอ้มนุษย์ทั้งหลาย Berbuat olehmu ibadat akan Tuhanmu. นะสู้เจ้านั้นจงทำอิบาดัตกับพระเจ้าของสู้เจ้า นะจงทำอิบาดัตนะทำอิบาดัตกับพระเจ้าของสู้เจ้าคือมายังที่บวชออกซะกาตบำเพ็ญฮัจญ์ในนครมักกะฮ์นั่นคืออิบาดัตเลย นะยังmenjadi akan dia ke Tuhan เป็นผู้ที่สร้างสู้เจ้ามานะ Tuhan เป็นผู้ที่สร้างเราจะต้องทำอิบาดัต Ya Allah ya Tuhan เออคือมาถึงยาข้อแกเตือนไอ้นู่ข้อไอ้นี่จะไม่เราข้อในเวลาบายังคาดุยเม็ดนะฮะแต่ว่าเราไม่รู้ฟังนะ ถ้าเรารู้ฟังแล้วก็เรามีอะไรจะมีรสชาติในการที่ว่ามันโรยปนี้เออ ที่ถ้าว่าเราไม่รู้ฟังแล้วไอ้ปานนั้นเลยไม่รู้ก็ให้แต่มายังทำมาเลย นะกูมายังเป็นเวลาปีๆแล้วไม่เห็นรวยสักทีมันว่าบางคนนะที่จริงแล้วมายังเลยรวย นะคนที่มายังแข็งๆนั่นคือรวยก็ได้เอาเนื้อหาสาระในเวลามายังนั่นแหละ นะมาปฏิบัติมาอามัยตรงนั้น Dan jangan bimbang akan dikau oleh hartamu และสู้ใจอย่าไปยุ่งนักแรงกับสมบัตินั่น อัลลอฮ์มันก็สมบัติตรงนู้นตรงนี้ก็ยุ่งนักแรงแหละนะปันนู้มั่งปันนี้มั่งใช่ไหมอัลลอฮฺอักบัรลืม Tuhan ได้ไหมเวอ Dan isterimu และก็มาถึงเมียของสุเจ้าหอกันเนาะ Dan anakmu และก็ลูกหลานของสุเจ้า daripada นะ Daripada berbuat ibadat akan Tuhanmu. Nah. ทีนี้จากการที่ว่าไปอะไรแต่ไปทำอิบาดัตกับ Tuhan ของสุเจ้านะคือทำเฉยไปนะไม่ใช่ปนุปนี้นะยุ่งกับอะไรยุ่งกับสมบัติยุ่งกับเมียยุ่งกับลูกกับหลานตกลงตรงนี้คือเราไม่ทำอิบาดัตกับ Tuhan ว่าพรื้แล้วนั่นฮะว่าพรื้ นะคิดแล้วตา Dan ingat dan ingatkan olehmu akan segala nikmat Tuhanmu และสุจานั้นจงรำลึกถึงบรรดา nikmat nikmat ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่สุจานั้น Alhamdulillah ala ni'matil iman, Alhamdulillah ala ni'matil Islam, Alhamdulillah ala ni'matin nubuwah, Alhamdulillah ala ni'matin hidayah, Alhamdulillah ala ni'matit taufiq และก็อื่นๆเลยนะให้เรานึกถึงตรงนั้นเลย นะ Tuhanmu yang datang ia atasmu ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้แก่สุจามานะ Tuhan แกมาถึงแกให้เอาให้เอาเพราะอะไรล่ะเพราะแกนั้นสิฟัตรอห์มานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Tuhan นั้นแกให้ตั้งเพเลยบนดุนยานี้แกไม่ได้เหลือเว้นว่าคนนั้นคนนี้ไม่ไม่แกให้ตั้งเพยิ่งคนกาเฟรแล้วมาถึงแกให้มาอัลลอฮ์แกให้เป็นเพลนะจนกระทั่งวันล้น Dan syukur olehmu akan dia และสุจาจงขอบคุณกับอัลลอฮฺตะอาลานะอัลฮัมดุลิลลาฮ์อะลานิอ์มะตินอีมานว่าไป Dan jangan engkau kufur akan dia และสุจาอย่าเป็นคนที่ว่าตอระนะปฏิเสธกับอัลลอฮฺตะอาลานะ kufur นี่คือปฏิเสธแหละมาเด้อแต่นี่ปฏิเสธแต่มันเรานี่กิบเสธหน้าด้านๆอัลลอฮฺอักบัรนะกับตุฮันไม่โคนะปนุปนี Dan minta olehmu akan tolong นะและสุจาจงขอนะการช่วยเหลือ dan takut olehmu และสุจาจงกลัวนะ akan orang akan orang นะกับคนนั้นนะ orang นะนะ orang Dan takut akan dirimu แล้วก็สุจาจงกลัวนะตัวก็สุจาเองนั้น jadi istidraj คือหมายถึงว่าเป็นคนเอิด พาเอิดแล้วกูแหละนะพอมีวิชาความรู้สักนิดแล้วบาไม่ พาเอิดนะพาวิชาความรู้เอิดแล้วปนุปนี้ใช่ไหมล่ะที่เรามาแลเอิดเนี่ยอะไร Kerana istidraj Allah Ta'ala นะเพราะว่าการที่ว่า istidraj คือหมายถึงเอิดกับ Allah Ta'ala นั้น bagi hambanya itu amat tersembunyi. Oh, คือหมายถึงว่าการเอิดต่อ Allah Ta'ala ให้กับบ่าวนั้นคือหมายถึงว่าไม่มีใครรู้นะ tersembunyi คือหมายถึงถูกซ่อนเร้นเอาไว้ไม่มีใครรู้อันนี้ที่เรียกมาแล้วว่าเรานี่เอิดเป็นผือมั้งแต่เดี๋ยวบางทีเนี่ยเอ๊ะเรานี่ป่าเอิดมันกันเลยเนาะนะเห็นว่ามีวิชาความรู้สักนิดและเอิดนะปนุปนี้แหละปนั้นนะเห็นว่าเห็นด้วยสักนิดและป่าเอิดนะปนั้นแหละที่เราแลก่อน Seperti firman Allah Ta'ala เช่น Allah Ta'ala ได้ทรงตรัสว่า Sanadrijuhum min haitsu la ya'lamun Yakni lagi akan kami istidraj mereka itu คือหมายถึงว่าต่อไปเราอัลลอฮ์นะจะให้เขาเหล่านั้นเอิดว่า yakni lorong kami akan mereka itu คือหมายถึงให้เรานะทำเป็นอะไรเป็นรอง รองนั่นก็เป็นรองนะกับเขาเหล่านั้น daripada sakit sekira-kira tidak mengetahui mereka itu akan istidraj คิดคิดว่าเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าเอ๊ะนั้นเป็นการเอิดนะเอิดใช่ไหมเรานั้นเอิดผ่าเอิดแล้วกูแหละ เอิดแล้วอันนั้นเอิดแล้วกูแหละนะคนแก่ๆว่าเอิดแล้วมึงนะเธอนั่นเป็นเพื่อเอิดแล้วผ่าเอิดแล้ว Yang ni kami ambil daripada mereka itu หมายถึงว่าเราเอาจากเขาเหล่านั้น satu darjat คือหมายถึงหนึ่งหนึ่งระดับ Yang lagi akan yang lagi akan kami nah tambah akan nah seksa mereka itu dan celaka. Dan ต่อไปเราก็จะเพิ่มกับเขาเหล่านั้นอะไรล่ะการลงโทษเขาเหล่านั้นและcelakaแล้วก็หมายถึงการที่ว่าไม่ดีเขาเหล่านั้นอันนั้นคือเรื่องของที่ว่าตกลงว่าคนที่เอิดเอิดนี่ระวังให้ดีเลยอัลลอฮฺตะอาลานะลงโทษเสียเลยนะ Dan menambah akan dosa แล้วก็ Allah Ta'ala จะเพิ่มบาปให้กับมัน Dan maksiat แล้วก็เพิ่มmaksiat กัน นะทรชนต่อ Tuhan กัน dan derhaka แล้วก็มาถึงทรชน Yakni kami ambil dari mereka itu นะ sedikit-sedikit คือมาถึงเราเอาจากเขาเหล่านั้นนะทีละฮิตทีละฮิตเอาปันพืชแล้วนะ เม็ดแล้วเอาลมแล้วเดินเอาลมแล้วแล้วพออะไรนั้นเอิดนั่นแหละ ไอ้ตัวเอิดนั่นแหละทำเพชรนะปนุปนี้เอิดไปเอิดมาเอาปันพืชแล้วล่ะจนแล้วแล้ว นะจนเร่นั้นจนอะไรชูนะจนจับจนนู่นจนนี้ Dan tidak aku ambil daripada mereka itu และฉันไม่ได้เอาจากเขาเหล่านั้นนั้น pada jalan นะ Secara secara kampung นะคือโดยการที่ว่าโยนไม่ใช่นะไม่ใช่โยนเพิ่มไปบรรลุปนี้ไม่คือหมายถึงว่าเยอะแต่ย่อทีละฮิทีละฮิรู้รู้เอาเป็นเพื่อแล้วกูล้มแล้ว นะมามาสาระสาระกัมโปะวะ Dan kami tambah นะ akan mereka itu และเราก็เพิ่มกับเขาเหล่านั้น daripada azab itu sedikit sedikit ลงโทษทีละฮิทีละฮิคือมาถึงตอนนี้เป็นพื้นแล้วเวอนะคือมาถึงตาก็แลไม่เห็นต้องใส่แหวน นะหูก็มันก็ได้ยิ่งมันตึงอันนั้นคือบาโลเพเลยนั่นใช่ไหมอัลลอฮฺตะอาลาคือมาถึงลบความเอิดของเรานั่น นะอย่าเอิดตะเกรง นะทีนี้เราเนี่ยอะไรขี้เอิดนะทีนี้เรามาเลย Muhimmah. Dan aku patangguh akan mereka itu และเราก็มาถึงว่ามีการพลัด บนเขาเหล่านั้น ya ปันนูปันนี้คือมาถึงทำไปแต่ปันเพื่อเอิดไปแต่ปันเพื่อเราก็ไม่ว่าอะไร นะไม่ว่าอะไรใช่ไหมไม่ไม่ว่าอะไรนะ นะ supaya menambah mereka itu berbuat kejahatan ทีนี้อัลลอฮฺตะอาลาปล่อยละพนันเลยเพื่อต้องการที่จะให้เขาเหล่านั้นนั้นได้ทำความชั่วอีกต่อไปนั่นแหละพอได้บันบาโยเร่งนะ ปนูปนีปนันอะไรละนั้นนะแลในบ้านนั้นปนันแลในบ้านนี้ปนี้อะไรยังของปนันต่างเพนั่นพออะไรเอิดนะเอิดแล้วนั่น นะปะเอิดเพแล้วนั่นนะปนูปนี้ นะ Bahwasanya aman bahwasa bahwasa adinku itu sangat pedih nah, yang kuasa menambahi akan dia oleh seorang. Maka แต่จริง azabku oh macam adin nan azab แต่จริงคืออาซาบของฉันนั้น sangat pedih คือหมายถึงการลงโทษของฉันนะคือหมายถึงว่าเส้นสาหัสเจ็บปวด นะปนูปนี้ yang tidak kuasa menahankan dia ไม่มีความสามารถที่จะ นะทนได้อัลลอฮ์เป็นเพื่อนี่ปนี้คันเลยเหตุอาไว้พักันเลยนั่นตัวหันลงบาโลแล้วนั่น ลงบาโลไม่ไม่รู้สึกแล้ว oleh seorang กับคนคนหนึ่ง Dan kerana inilah jadi duka cita rohani และทำให้เกิดความอะไรล่ะให้มีความเป็นทุกข์ นะเป็นทุกข์บานูเป็นทุกข์บานี้อะไรdan gundahan hati แล้วก็หัวใจก็มีการยุ่งเหยิง Segala mereka itu กับเขาเหล่านั้น Yang berkehendak berjalan kepada Allah Ta'ala ในการที่จะเดินไปหา Allah Ta'ala Tatkala datang kelebihan atas mereka itu ในเวลาที่เขาเหล่านั้นนะคือโอ้มันดีปนูดีปนี้ใช่ไหม dalam negeri dunia ในโลกดุนยานั้นปนูปนี้พาเอิดไหมล่ะ นั่นเอิดทั้งปีเลยนั่นหัวใจเอิดจานนะเดิน แนวเห็นบ้านนักเร่งในบนดุนยานี้ปัดเอิดปนูปนี้ไม่พี่น้องก็ไม่รู้จักแล้วนะผีก็ไม่รู้จักน้องก็ไม่รู้จักป่าเอิดจริงไหมล่ะนะนั่นคือเรื่องของการเอิดในกรณีอิสติดรอด นั่น Itu istidraj นั่นก็เรียกว่าอิสติดรอดเอิด Yakni orang yang hang eh, yakni lorong hendak sentiasa gundah hati mereka itu นั่นแหละคือเป็นรองเป็นร่องรอยในการที่ว่าให้มีการโอ้การยุ่งเหยิงในหัวใจปนูปนีปนั้น dan kun dan kun ninglah warna mereka itu แล้วก็หมายถึงว่านะเปลือกนอกของเขาเหล่านั้นคือหมายถึงเป็นสีเหลือง dan hancurlah hati และหัวใจก็มีการล้มเหลว begitu dan hilanglah akan mereka itu mereka นั้นแล้วใช่ไหมว่าหัวใจของเขาอากายของเขาก็หมายถึงว่าสูญไปมันเปิดเพลินกับเรื่องอะไรล่ะเรื่องความบายที่อัลลอฮฺตะอาลาให้นั้น Berpindah mereka itu kepada antara segala makhluk และเขาเหล่านั้นมีการยกย้ายกับบรรดาmakhluk ทั้งหมดนั้นไปคนนู้นไปนู้นไปนี้กันนั้น hingga tidak bercampur mereka itu dengan segala manusia จนกระทั่งว่าเขาเหล่านั้นไม่ได้ไปคลุกคลีกับบรรดามนุษย์พาเอิดแล้วนั้นใช่ไหมล่ะนั่นแหละเรื่องของมันเอิด นะเอิดนะ Bermula ke banyak manusia lalai mereka itu ทีนี้คือส่วนมากเลยบรรดามนุษย์ทั้งหลาย มาถึงเรากันมาแล้วมันเลยนะเรากัน นะก็มาถึงบรรดามนุษย์ทั้งหลายนะคือมาถึงลงลงเลย นะสนุกสนาน daripada ini จากเรื่องนี้ Bermula istidraj Allah Ta'ala bagi hambanya itu ทีนี้การที่ Allah Ta'ala ให้อิสติดรอจกับบ่าวของแกนั้นให้เอิดกับบ่าวของแกนั้น iaitu tiap-tiap berbuat ia dosa ทุกครั้งที่เขาทำบาปนะว่าเพื่อ ทุกครั้งที่เขาทำบาปนั่นพี่น้อง Maka saja memberi oleh Allah Ta'ala akan nikmat Allah Ta'ala ก็จะให้เร่ให้เนียมัดเพิ่มอันพอมันทำบาปปนูปนิตุฮานให้ต่างเพิ่มกับบาปปนูปนิตุฮานให้ต่างเพิ่มแต่ว่าตรงกันข้ามแต่ว่าคนที่ไหนที่ทำความดีอัลลอฮฺตะอาลาให้จนเจ๊กเจ๊ก นะพอพูดแล้วนั่นเอ๊ะน่าเอ็นดูจาน ปนั้นแหละ dan meluput dan melupakan ia akan minta ampun Allah Ta'ala แล้วก็ทำให้มันนั้นคือลืมจากการขออภัยโทษจากอัลลอฮฺตะอาลา นะมาอิสติฆฟาร์ก็มาแล้วอะไรก็มาแล้วก็มาถึงลุกเพลินกับอะไรล่ะกับอะไรกับสมกับสมบัตินูกับไอ้นูกับไอ้นี่นั่นเลยลืม Maka menambah ia akan kejahatan oleh Allah Ta'ala ก็เพิ่มให้กับมันนั่นคืออะไรล่ะความชั่วdan takabur แล้วก็มาถึงว่าการtakabur คือยิงประยองจึงมาลากอนีปัตตานีนะเพิ่งเข้ามาเนาะ นั่น Takbur maka masuk ia dalam maksiat ke matin kapa ni maksiat Dalam sebab berturut-turut ia atas nikmat berkah timan petam kap nikmat nan leh. Nah takabur ti nung le penuh penuh Allahu akbar ยกยกตัวเอง นะที่มาแล้วสุไลมานดารานิรัตโอคนในคน นะ atas nikmat ke nikmat pun nikmat. Padahal menyangka ia akan berkuasa berturut-turut nikmat itu hampir ke Allah Ta'ala. จนกระทั่งมันสงสัยว่าเอ๊ะ นะ nikmat ที่ว่ามาเอามาเอาปนูปนีนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันว่านะมันว่านั่นเอิดไม่เวอพาเอิดและพี่น้องเออนะระวังให้ดีเลยแต่เราเอิดและตัวก็จะบาละให้ไม่เวอนะเรารู้เอาปันพืชแล้วแหละนะปันพืชแล้วปนูปนีแล้วนี่คือเรื่องของความเอิดแต่แต่เอิดนะพี่น้องนะ เฮอนุอาดัมโอบรรลุตะไล Ketahui olehmu suca cung sahabat bahawa Allah Ta'ala terkadang บางทีอัลลอฮฺตะอาลานั้นบางทีนะอัลลอฮฺตะอาลานั้น memperhiasi ia akan ศัตรูnya ke pada pada กับศัตรูของแกนั้นโอ้คือนี่ dengan pakaian aulia คือด้วยเครื่องแต่งกายของบรรดาวะลีหาระวังให้ดีเลยพี่น้องเออ นะนี่เราปนี้แล้วชอบใส่ตระบันปนูปนี้ปนั้นมาจะเป็นตัววะลีเลยใช่ไหม สารบันร้อยเลยอัลลอฮ์เลยดูนะใจเอาไปดูกี่พื้น นะก็มาถึงpakaian untuk wali orang นะดูว่าpakaian untuk wali คือมาถึงแหกมังขาดมังปนูปนี้เก้ากึกมังอะไรปนั้นเลย Dan kekasihnya le kekasih le kematin kepada คนที่แกรัก dan pilihannya ke putih wakai เลือก hingga bahasa mereka itu นะ tafarrud ia mereka itu จนกระทั่งว่าอยู่คนเดียวนะ tafarrud นะ อยู่คนเดียว tafarrud ว่า Dengan sebab hilang segala waktunya dua kati wa man yo tam lampang นะอ๋อ นะ Dan menyangka mereka tu akan bahawasa dirinya waliullah มันต้องใส่ว่าเอ้กูนี่แหละเป็นตัววาลีฮะเพื่ออะไรมันว่ามันเป็นตัววาลีแล้วนะ Tuhan ให้นู่นให้นี่แล้วมาจะมาอันนั้นคือพนันแหละมันต้องใคร นะ daripada Allah Ta'ala คือมาจาก Allah Ta'ala bagi mereka itu istidraj นั่นแหละก็ได้ istidraj ป่าเอิดเหมือนกันแหละ แต่เพื่อ นั่นแล้วก็ตกลงว่าการที่เราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าเอิดนะอย่าเอิดนะเราเป็นตัวครูเป็นอาจารย์ปนุป่าเอิดเราเป็นอะไรคือมาถึงเป็นกรรมการนู่นกรรมการนี่ป่าเอิดนะเป็นอะไรคืออย่าเอิดอย่านี่ลอร่องนั่นแหละคือเป็นช่องทาง Dan terkalang perhiasi ia akan mereka tu และบางทีนั่นคือนะการที่เขาเหล่านั้นมีการประดับประดา dengan pakaian pengembalian ด้วยการประดับประดาเรือเครื่องแต่งกายที่มีเกียรติ dan kemegahan และการที่ว่ามีอะไรมีบารมีมีศักดิ์มีสีพนั้นแหละ Dan jadi kepala orang และก็เป็นนายหัวคนอ่านั่นคือใช่ไหมล่ะเอิดไม้วัวป่าเอิด ป่าเอิดนั่น akan diri นะ kepala orang dan tinggi martabat mereka tu และก็มาถึงว่าระดับชั้นก็มาถึงว่าสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอ่าว่าไปนายกนู้นนายกนี่ก็มาถึงป่าเอิดไม้ละเป็นประธานนู้นประธานนี้ประธานมุสลิมะบางอะไรบางป่าเอิดไม้ละเอิดนั่นนะ daripada segala manusia จากบรรดามนุษย์นะว่าไป Hingga daripada ia, ia mereka itu dengan dia จนกระทั่งว่ามีการนะอะไรล่ะหลอกล่อนเขาเหล่านั้นกับมันก็มาถึงกับอะไรล่ะกับkemegahanของมันได้เป็นนายหัวได้เป็นนู่นได้เป็นนี่นั่นซาซาร้อยไม้ละร้อยเลยนะกูได้ได้ยืดไปเฉยเลยนะจึงไม่บางบางสุเลมาน Dan menyangka mereka itu akan dirinya แล้วก็มาถึงสงสัยว่าตัวเขาเองนั้น yang kelebihan เป็นคนที่สุดยอดนะอัลลอฮฺตะอาลาให้โอ้ไม่มีอะไรเลยกูในปัตตภีนี้ที่จะเก่งกว่ากูดารีวะนะดารีวะนะดารีโรนะ Maka ini pula ni ke ani le makan bagi mereka itu ให้กับเขาเหล่านั้นทั้งหมดที่ว่านั้น istidraj ป่าเอิดนะเอิดกับอะไรกับเนียมัตที่อัลลอฮฺตะอาลาให้แก่เขา daripada Allah Ta'ala. Kemudian tidak meninggi oleh Allah Ta'ala หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้เขาขึ้นไหมอยู่แถวนั้นแหละบางทีมันที่คอยลดเพอลดเพอเป็นเพอแล้วนั้นโอ้มันเอิดล่ะไอ้ตัวเอิดเนี่ยทำให้เสียนั่น Dan kemuliaan dan kemegahan kemudian kiat eh จะเป็นนะศักดิ์ศรีบารมีเออ hingga mengambil ia mereka itu kepada hakikat นะ muawanah นะ จนกระทั่งว่าไปถึงกับฮะกีกาตของมันนั้น นะมาอาวุน นะ มาลุมมันโหไม่อ่านไม่ถูก นะกับฮะกีกาตมาลุมมันคือมาถึงกับฮะกีกาตคือมาถึงเออของจริงๆปนั้นไม่ใช่ นะแต่ขึ้นย่อเปล่าๆนะคือมาถึงข้างนอกนะคือเออปนูปนี้ปนั้นมีเครื่องประดับนู่นประดับนี่ถ้าร้อยเลยไม่ใช่นะ Dan terkadang memperhiasi ia mereka itu dengan beberapa ilmu. บางทีนั่นคือหมายถึงว่าเขามีการประดับประดากับวิชาความรู้อ่าจะมาแล้วพอเรียนมากๆจะมาเรานี่นั่นป่าร้อยนั่นนะเรียนแกนู้เรียนอะไรเรียนแกดาโลมั่งเรียนแกแกนู้แกนี่มั่งเรียนแกอาซาฮาร์มั่ง นะพอลบมาเป็นเพื่อแค้นได้ไหมแค้นได้ทีนี้ก็จะได้ตรงนี้ว่าแค้นได้นั่น Dan nasihat lidah เนี่ยก็มาถึงเราก็มีการตักเตือนกันลิ้นนั้นว่าเพื่อเลย dan mengetahui segala gerak dengan beberapa ilmu hikmah แล้วก็มาถึงว่าได้รู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของวิชาความรู้ด้วยฮิกมะห์ด้วยวิทยาปัญญาเราที่แลที่ yang halus yang yang halus ที่ว่าแบบที่ว่าเนียนเจ๊กๆนะคือมาถึงแบบนู้นแบบนี้คือมาถึงเรื่องกับคนฟังหูห้อยเลยนะคือปนั้นแล้วยับพอได้ไหมพอได้นั่นพอได้แล้วก็ได้อิสติดรอดป่าอืด Maka terpedaya mereka tu ตกลงว่านี่แหละทำให้เป็นการหลอกล่อนเขาเหล่านั้น dengan sebab bagai นะ bagi bagai-bagai yang sampai kepada mereka itu คือมาถึงไล่ไล่อย่างติดตึงกับเขาเหล่านั้น Dan dengan Dan dengan sebab sempurna faham mereka tu และด้วยสาเหตุที่ว่ามันนั้นเข้าใจดี นะใช่ไหมพอเข้าใจดีปนูปนี้มีนักเรียนก็ลุยเม็ดเป็นพันเป็นหมื่น งั้นนักยับดีเอิดเลยนะนะพอเวลาซ้อมก็มาถึงมีคนสองคนนี่ไม่ก็จะได้ใช่ไหมนะก็มาถึงไม่มีก็มาถึงไม่ปลือพอเวลามีคนเป็นพันสองพันแล้วอัลลอฮ์พาเอิด เอิดไหมเว้ย เออนี่ก็นี่นะเอิดแหละ Dan cerdik แล้วก็มาถึงเป็นคนที่ว่ามีความฉลาด Padahal menyangka mereka itu ในสภาพที่เขาเหล่านั้นทั้งหมดที่ปนันke diaนั้น นะ akan bahasa diri melengkapi mereka itu dengan tiap-tiap hakikat ilmu. เป็นคนที่ว่าเออกูนี่เป็นคนอะไรล่ะเป็นคนที่มีวิชาความรู้จริงอ่านั่นแหละจริงมาแหละป่าเอิดเลยนั่น นะไม่มีเลยจังหวัดนครศรีธรรมราชไม่มีเลยประเทศไทยที่ได้เหมือนกูอ่ามันว่าฉะนั้นแล้ว นี่แหละเอิดไหมอย่าเอิดนะมีวิชาความรู้มากก็อย่าเอิดมีตังมากๆก็อย่าเอิด นะอัลลอฮฺตะอาลาอย่าเอาต่อได้ก็ได้พอถึงเวลาอิซาจาอาจาลูฮา แล้วเมื่อถึงเวลาแล้วคือเมื่อถึงว่าถึงอาจารย์ถึงอายุไขแล้วจะไปก่อนก็ไม่ได้จะไปหลังก็ไม่ได้ ตายอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนทุกคนเลย Maka ini pula mereka itu orang yang ก็เขาอันนี้แหละเหมือนกันนะเขาเหล่านั้นนะ lorong dirinya เป็นช่องทางให้กับเขาเหล่านั้น daripada Ta'ala. Kemudian maka meninggal Allah Ta'ala mereka itu dalam demikian เลย Allah Ta'ala ก็ปล่อยให้เขาอยู่พนันแหละเออว่าเพื่อมีไหมเออคาลุย ไม่ต้องว่าถ้าเราก็ตึงตอบคาลุยนะป้าเอิดแล้วปนูปนีปนันใช่ไหมพอเห็นนี่วิชาความรู้สหิตแล้วกูได้ว่ากันนู้ได้ว่ากันนี้ได้แรงออกตรงไหนใช่ก็ว่าได้แรงออกไปกันเล่ตาแต่ด่าเพื่อนมั่งอะไรมั่ง Hingga mengambil ia akan mereka itu เดี๋ยวกับเขาเหล่านั้นคือเอาอะไรล่ะ kepada hakikat กับข้อเท็จจริงของมันนะจริงของมันpula makluman ดูเป็นก็ปกติธรรมดาของมันเลย Dan terkadang memperhiasi ia akan mereka itu บางทีนั่นนะคือมาตกลงว่าไม่ได้เนาะมีวิชาความรู้อย่าเอิดนั่นมีอะไรคือมาถึงอย่าเอิดนะตรงนั้นแหละพอให้มันวันนี้ว่าที่เอิดมีลูกศิษย์ลูกหากันลูกมันป่าเอิดนั่นแหละเพราะนั้นตกลงว่าเรานี่จะต้องเอ๊ะต้องระวังมากถ้าเราไม่ระวังละพี่น้องเออเจ็ดกับเซตนี่ในเรื่องเอิดตรงนี้นะคือหมายถึงว่ายังมากเลยนะก็หมายถึงว่าเพียงแต่นี้ก่อนเลยวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วะมัฆฟิเราะตุฮ์